สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชาปรัชญาการเมืองนะครับ แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ เราอยู่ในหน่วยที่ หก นะครับ เรื่องปรัชญาการเมืองของนิโคโล มาเคียเวลลี ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ของนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ เราจะมาเข้าสู่เรื่องที่ หกจุดสามจุดสอง นะครับ ซึ่งเรื่องที่ หกจุดสามจุดสอง เนี่ย ก็คือจะกล่าวถึงการเผยแพร่และความนิยมของนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ในบริบททั่วไปและในการเมืองไทย ก็เรามาดู main idea เรื่องนี้นะครับ นอกจากงานด้านวิชาการของนิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ย งานเขียนของมาเคียเวลลีก็มีบทบาทในประวัติศาสตร์เสมอๆนะครับ ในพื้นที่ของนักอ่านทั่วไปเนี่ย งานเขียนของมาเคียเวลลีเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับ ในสังคมไทยเนี่ย นิโคโล มาเคียเวลลีเป็นนักคิดที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกับการเมืองไทยที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ในปีพศสองสี่สี่เจ็ดนะครับ คำว่าอ่ามาเคียเวลเลียนนะครับ ได้ถูกนำมาใช้ในครั้งแรกเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ในไทยนะครับ ผลงาน The Prince เนี่ยมีการตีความแล้วก็การนำไปใช้เผยแพร่ แล้วก็มีอยู่อย่างไม่ขาดสายนะครับ ก็มาดูคำถามท้ายบทนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับ เมื่อแนวคิดของนิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยก็จะถูกตีความไปในแนวทางต่างๆนะครับ เช่นอันแรกก็คือ Siamese Proverbs นะครับ ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของการตีความนะครับ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการดำเนินนโยบายแบบมาเคียเวลเลียนนะครับ แล้วก็มีความโหดเหี้ยมนะครับ เด็ดขาดนะครับ ในยามที่จำเป็นนะครับ เพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐนะครับ งานเขียนที่สองคือเฟเดริกมหาราชแห่งปรัสเซียนะครับ โดยผู้เขียนก็คือพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะครับ ก็หน้าตาพระองค์ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ตีความคำสอนของ มาเคียเวลลีนะครับ เป็นคำสอนที่แยกศีลธรรมเนี่ยของรัฐออกจากปัจเจกชนนะครับ ผู้ปกครองเนี่ยสามารถกระทำในสิ่งที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์ได้นะครับ เพื่อรักษาความมั่นคงแล้วก็ความก้าวหน้าของรัฐครับ ทีนี้เรามาดู เนื้อหานะครับ ความนิยมของนิโคโล มาเคียเวลลีในประเทศต่างๆนะครับ ความนิยมของ The Prince นะครับ ส่งของผู้นำต่างๆหลายคนเลยนะครับ เช่น จักรพรรดิชาลส์ที่ห้านะครับ ราชินีแคทเธอรีนแห่งเมดิซีนะครับ โอลิเวอร์ ครอมเวลล์นะครับ กษัตริย์เฮนรี่ที่สาม แล้วก็ที่สี่ของฝรั่งเศส นโปเลียนนะครับ เฟเดริกมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นการกำหนดนโยบายของรัสเซีย พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่ง The Prince เป็นหนังสือข้างหมอนนะครับ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับ เป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มุสโสลินีของอิตาลีนะครับ ซึ่งเป็นการตอกย้ำภาพจำเรื่องศาสตร์แห่งทรราชนะครับของมาเคียเวลลีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คนที่ชื่นชอบมาเคียเวลลีเนี่ยในประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ในการรักษาอำนาจนะครับ เนื่องจากความไม่เข้าใจแล้วก็การตีความหลักการของมาเคียเวลลีเนี่ยผิดพลาดนะครับ ตัวอย่างปรากฏการณ์ทางการเมืองที่อ้างหลักนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ปรากฏการณ์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือประธานาธิบดีดูเตอร์เตรนะครับ ก็คือโรดิโก ดูเตเรนะครับ ของฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งประกาศสงครามกับยาเสพติดนะครับ อันนี้ก็เป็น หน้าตาของประธานาธิบดีฟิลิป ฟิลิปปินส์นะครับ ก็ใช้ความรุนแรงนะครับ ซึ่งไม่สอดคล้องกับหลักเสรีนิยมนะครับ ก็คือทำให้มีผู้คนเนี่ยตายจำนวนมากนะครับ มีทัศนคติที่ไม่สอดคล้องกับหลักเสรีนิยมเนี่ยซึ่งแสดงออกจากการปราศรัยนะครับ โดยมีการเหยียดผู้หญิงนะครับก็เหยียดสตรีนะครับ แล้วก็มีการปฏิเสธหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดูเตเตเนี่ยก็สามารถรักษาอำนาจตัวเองไว้ได้นะครับ ปรากฏการณ์ที่สองเนี่ยก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐอเมริกาที่ชนะการเลือกตั้งนะครับ อันนี้ก็เราน่าจะรู้จักดีแล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ครับ เป็นการหาเสียงเนี่ยที่มีนโยบายแบบอนุรักษ์นิยมนะครับ แล้วก็เป็นการต่อต้านความคิดแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับ ก็เสนอให้สร้างกำแพงยักษ์นะครับ เพื่อกีดกันผู้อพยพจากเม็กซิโกนะครับ แล้วก็เป็นการตั้งกำแพงทางความคิดต่อผู้แตกต่างทางศาสนา แล้วก็เพศสภาพนะครับ การที่ทรัมป์ชนะเนี่ยก็เป็นผู้นำที่พยายามทำตัวเหมือนมาเคียเวลลี่นะครับ ปรากฏที่สามก็คืออ่ารัชกาลที่เก้าของของไทยเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาพระองค์นะครับ ครับ ก็ ในงานเขียนของวิลเลียมสตีเวนสันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับ ในงานเขียนของวิลเลียมสตีเวนสันนะครับ โดยงานเขียนชื่อ The Revolutionary King นะครับ ในปีพศสองห้าสี่สองนะครับ เล่าถึงพระราชประวัติของรัชกาลที่เก้านะครับ เมื่อขึ้นครองราชย์เนี่ยรัชกาลที่เก้าเนี่ยตระหนักว่าตำรารัฐศาสตร์เนี่ยที่สมัยที่ศึกษาอยู่ที่โลซานเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อพระองค์เท่าไหร่นะครับ รัชกาลที่เก้าเนี่ยเริ่มสนใจหนังสือหลายเล่มนะครับ เช่นสามก๊กตำราของมูซาชินะครับ แล้วก็ The Prince นะครับ ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่พระองค์สนใจนะครับทำให้พระองค์เนี่ยชนะความขัดแย้งโดยไม่ต้องรบนะครับ การอ้างของวิลเลียมสตีเวนสันเนี่ยก็คือเป็นจุดกำเนิดของการอ้างมาเคียเวลลีของบุคคลสำคัญทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในสังคมไทยครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปนะครับ ก็คือความนิยมของมาเคียเวลลีเนี่ยในประเทศไทยนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือเยรินีนะครับ ซึ่งเป็นชาวอิตาเลียนเนี่ยที่เข้ามารับราชการในสยามนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ เยรินีนะครับ ครับ ก็มีงานเขียนชื่อ On Siamese Proverbs นะครับ ในพุทธศักราช สองสี่สี่เจ็ด นะครับ โดยตีพิมพ์ในวารสารสยามสมาคมนะครับ ซึ่งในงานเขียนชิ้นนี้ก็ปรากฏคำว่า Machiavellian นะครับ ทีนี้เรามาดูงานเขียน On Siamese Proverbs นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวเอกสารนะครับ ครับ ก็คือเลือกใช้คำว่า Machiavellian นะครับ ซึ่งเพื่ออธิบายสุภาษิต ว่ามีที่มาจากประวัติศาสตร์นะครับ มีคำว่าตัดหวายอย่าไว้หน่อฆ่าพ่ออย่าไว้ลูกนะครับ เป็นคำสอนที่มีคติแบบ Machiavellian ชัดเจน เราเรียกว่า Machiavellian Adage นะครับนะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์สมัย สองสามสองห้า สองสามสองห้า เนี่ยเป็นเริ่มต้นรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ ก่อสร้าง ก่อตั้งราชวงศ์จักรีนะครับเหตุการณ์ช่วงนี้ก็คือพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยถูกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยสำเร็จโทษนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี นะครับ อันนี้ก็เป็น พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ก็ บุตรเนี่ยของพระเจ้ากรุงธนบุรีก็คือเจ้าฟ้าสุพรรณทุวงศ์นะครับ เกิดจากเจ้าฟ้าฉิมใหญ่ พระราชธิดาของรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็กับสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีนะครับ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยอาลัยในหลานคนโตก็คือเจ้าฟ้าสุพรรณทุวงศ์นะครับทำให้รอดพ้นจากการถูกประหารนะครับ เยรินีเนี่ยกล่าวว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้โหดเหี้ยมเหมือนกษัตริย์สยามคนอื่นๆนะครับที่ยึดหลักมาเคียวเวลลี่อย่างเคร่งครัดนะครับเมื่อสิ้นรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเจ้าฟ้าสุพรรณทุวงศ์เนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นกบฏยึดอำนาจทำให้ถูกประหารในเวลาต่อมา เพราะนั้นเนี่ยเรื่องเนี่ยก็เลยทำให้เห็นว่าความเมตตาเนี่ยไม่ได้สร้างความสงบสุขให้รัฐเสมอไปนะครับ การตีความของเยรินีนะครับทำให้เห็นว่ากษัตริย์ของราชวงศ์จักรีเนี่ยไม่ได้โหดเหี้ยมเหมือนกษัตริย์ในสมัยอยุธยานะครับ แนวคิดมาเคียวเวลลี่ที่ชอบธรรมนะครับก็คือข้อหนึ่งก็คือความเมตตาของกษัตริย์เนี่ยไม่ได้ทำให้รัฐเนี่ยดำรงได้อยู่ได้ยืนยาว ข้อสองก็คือความจำเป็นที่จะต้องรักษาไว้ซึ่งความสงบของราชอาณาจักรเนี่ยทำให้พระองค์ต้องใช้วิธีการอันโหดเหี้ยมของมาเคียวเวลลี่นะครับ การตีความแบบนี้ทำให้มาเคียวเวลลี่เนี่ยได้รับความชอบธรรมนะครับก็คือเกิดเป็นนโยบายแบบมาเคียวเวลลี่นะครับเนื่องจากวิธีการรุนแรงแบบมาเคียวเวลลี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ผลของการตีความของเยเรนีเนี่ยกระจายไปยังอันที่หนึ่งก็คือวารสารสยามสมาคมฉบับที่หนึ่ง อันที่สองคือข้าราชการทหารนะครับขณะที่เยเรนีเนี่ยดำรงตำแหน่งครูใหญ่ในโรงเรียนนายร้อยทหารนะครับอันที่สามก็คือเจ้ากรมยุทธศึกษาและอันที่สี่ก็คือบรรณาธิการวารสารยุทธโกฏนะครับ ผู้ที่รับตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาต่อจากเยเรนีก็คือเจ้าฟ้าจักรพงศ์นะครับทำให้แนวคิดของมาเคียวเวลลี่ได้รับการสืบทอดนะครับ เฟเดริกมหาราชแห่งปรัสเซียพศสองสี่เจ็ดห้านะครับโดยพระองค์เจ้า จุลจักรพงศ์นะครับ ก็เป็นการนำเข้ามานะครับของแนวคิดมาเคียวเวลลี่นะครับโดยเป็นคนไทยที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตกซึ่งเป็นการอธิบายงานเขียน The Prince ไว้อย่างละเอียดนะครับก็เปรียบเทียบงานสองชิ้นนะครับก็คือ On Siamese Proverbs นะครับแล้วก็ของเยเรนีนะครับแล้วก็เฟเดริกมหาราชแห่งปรัสเซียนะครับ ก็ On the Siamese Proverbs เนี่ยเป็นการตีความเพื่อสร้างความชอบธรรมในการ ดำเนินนโยบายแบบมาเคียวเวลลี่ที่เด็ดขาดนะครับเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐในขณะที่เฟเดริกมหาราชแห่งปรัสเซียเนี่ยก็คือเป็นการตีความคำสอนของมาเคียวเวลลี่โดยแยกคำสอนเนี่ยที่เป็นศีลธรรมของรัฐเนี่ยออกจากปัจเจกชนนะครับผู้ปกครองเนี่ยสามารถทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรมไม่ซื่อสัตย์ได้นะครับเพื่อรักษาความมั่นคงแล้วก็ความก้าวหน้าของรัฐนะครับ ผลของการตีความทั้งสองรูปแบบเนี่ยก็คือเป็นการเชื่อมโยงมาเคียวเวลลี่เนี่ยให้เข้ากับสังคมไทยนะครับแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงไปถึงประเด็นอื่นเช่นอิตาลีฟาสซิสต์อำนาจนิยมนโปเลียนนะครับโดยปรากฏผ่านวารสารยุทธโกฏนะครับซึ่งผู้วางรากฐานของของแนวคิดแบบนี้ก็คือเยเรนีนะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปก็คือแนวทางการศึกษาของมาเคียวเวลลี่ในโลกวิชาการไทยนะครับ ในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อย นะครับผลงานวิชาการที่เกี่ยวข้องกับมาเคียวเวลลี่เนี่ยแตกต่างจากผลงานก่อนหน้านะครับเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพสังคมซึ่งส่งผลต่อการขยายตัวของการศึกษารัฐศาสตร์นะครับ เดิมเนี่ยมาเคียเวลลี่เนี่ยเป็นงานอ่านเล่นของชนชั้นสูงแล้วก็ทหารนะครับแต่เปลี่ยนเป็นการปรากฏตัวอย่างเป็นระบบในการศึกษารัฐศาสตร์สมัยใหม่โดยเฉพาะวิชาความคิดทางการเมืองนะครับ ในปีพศสองห้าหนึ่งหกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับซึ่งเป็นทำให้เกิดยุคเบ่งบานนะครับของการศึกษาความคิดทางการเมืองแล้วก็เกิดความหลากหลายของตำราชั้นสอบนะครับจุดแบ่งสำคัญก็คือผลงานแปลของ The Prince ก็คือเจ้าโดยคุณพิชิตจงสถิตวัฒนานะครับซึ่งเป็นผลพวงของการเติบโต วรรณกรรมทางการเมืองนะครับแล้วก็มีจุดหมายทางการเมืองที่เด่นชัดนะครับก็ อันนี้เป็นงานเขียนของคุณพิชิตจงสถิตวัฒนาหาหน้าปกไม่ได้นะครับได้มาประมาณนี้นะครับ ก็ คำนำของหนังสือก็คือว่าหนังสือเล่มนี้ขออุทิศให้แก่ประชาชนที่ถูกกดขี่นะครับ พิชิตจงสถิตวัฒนาเนี่ยถือว่าเป็นผลผลิตของภาควิชาทฤษฎีและปรัชญาการเมืองของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งให้ความสำคัญกับการศึกษาความคิดทางการเมืองอย่างจริงจังนะครับ ในปี สองห้าสามแปด นะครับอาจารย์สมบัติจันทรวงศ์นะครับก็มีงานแปลก็คือเจ้าผู้ปกครองนะครับ อันนี้เป็นงานของอาจารย์สมบัติจันทรวงศ์นะครับซึ่งเป็นผู้เขียนหน่วยที่หนึ่งให้เรานะครับ ทำให้ความนิยมของ The Prince เนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะครับซึ่งเป็นการแปลตัวบทที่เที่ยงตรงกับต้นฉบับนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษามาเคียเวลลี่แบบปรัชญาการเมืองโดยการอ่านตัวบทอย่างละเอียดนะครับความโดดเด่นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับมาเคียเวลลี่เนี่ยก็ปรากฏในสาขาจิตวิทยามีการดัดแปลงคำสอนของมาเคียเวลลี่เนี่ยไปอธิบายชุดความคิดก็คือเป็นพฤติกรรมแบบมาเคียเวลเลียนเรียกว่า Machiavellian Personality นะครับ ปัจจุบันนะครับแนวคิดของมาเคียเวลเลียนเนี่ยก็ปรากฏอยู่ในข้อหนึ่งก็คือแวดวงข้าราชการและก็นักรัฐศาสตร์ ข้อสองก็คือข้ออ้างทางการเมืองนะครับแล้วก็ข้อสามก็คือชีวิตประจำวันของผู้คนโดยปรากฏในหนังสืออ่านเล่นการ์ตูนและก็ละครเวทีนะครับดังนั้นก็จะเห็นได้ว่ากระแสของมาเคียเวลเลียนเนี่ยก็เติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในสังคมไทยครับ ก็เป็นอันจบ เรื่องที่ หกจุดสามจุดสอง นะครับเรื่องแนวคิดของมาเคียเวลลี่นะครับในแนวบริบททั่วไปแล้วก็ในในกระแสสังคมไทยนะครับก็ถือว่าเป็นอันจบหน่วยที่หกอย่างสมบูรณ์นะครับหน่วยที่หกก็ว่าด้วยเรื่องแนวคิดปรัชญาการเมืองของนิโคโลมาเคียเวลลี่นะครับก็ลองอ่านเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ